เปิดร้านโชห่วยบริการต้องดีสินค้าหลากหลายราคาจับต้องได้ถ้าทำตามนี้ได้ลูกค้าก็จะเยอะยอดขายเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะรวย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 ไปด้วยกัน พี่ฝนนะคะเป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทพี่อ๋องน้องไทม์ค่ะ ก่อนหน้านี้ตัดสินใจมาทำมินิมาร์ทอะพี่เป็นพนักงานบริษัททำงานบริษัทแต่ว่าคราวนี้มีน้องแฟนก็เลยให้ออกจากงานพอออกจากงานอะก็คิดว่าเฮ้ยทำอะไรดีอะก็เลยมาเปิดร้านแต่เปิดร้านอะไรล่ะโชห่วยแล้วกัน บอกตรงเลยว่าเดือนแรกอะนอนไม่หลับเลยยากนะคือเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการขายของจะทำยังไงให้ลูกค้าติดเราต้องมีการตลาดยังไงคือคิดทุกอย่างรู้เลยว่าทำไมเจ้าของกิจการอะถึงได้เข่งพนักงานอะตอนเราเป็นพนักงานอะเราก็ทำงานแบบเหมือนเฉยๆอะแต่พอเราเป็นเจ้าของกิจการอะเราต้องดิ้นรนว่าเฮ้ยทำยังไงอะกระตุ้นยอดเพื่อเราจะเลี้ยงพนักงานให้มีเงินเข้าร้านเยอะๆคือร้านเราเป็นร้านติดแอร์ร้านแรกของอำเภอทับสแกคือเราไม่ต้องห่วงเรื่องค่าไฟถ้าร้านโชห่วยอยากติดแอร์ค่ะพี่ก็อยากให้ติดโซลาร์เซลล์เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันใช้งานระยะยาว ยี่สิบ ปีอะพี่คิดว่าปีหนึ่งมันก็คืนทุนกับการที่เราใช้ตู้ใช้ไฟอะมันคืนทุนลูกค้า happy ค่ะลูกค้าเข้ามาคือไม่อยากออกเลยนี่คือสวรรค์สวรรค์บนเขา ศึกษาดูว่าเราจะเปิดของอะไรที่มันมีระบบมีความพร้อมให้เราแบบเช็คได้ตรวจสอบได้จ้างลูกน้องได้คือเราไม่อยู่แต่งานสามารถเดินต่อได้ที่พี่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการมิตรแท้โชห่วยอ่ะพี่ต้องการทีมงานที่เป็นมืออาชีพเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำค่ะเขาก็แนะนำวิธีการคิดต้นทุนกำไรแล้วก็การจัดเรียงสินค้าให้เป็นหมวดหมู่ให้ลูกค้าได้เลือกสินค้าได้ง่ายเหมือนสินค้าตัวไหนขาดสต็อกเขาก็จะคอยมาเช็คสต็อกคอยมาดูสินค้าให้เราแล้วก็มาเติมสต็อกให้เขาจะเข้าหาเราทุกอาทิตย์อะค่ะมันง่ายต่อลูกค้าเลือกสินค้าการที่เรามีเครื่อง พี โอ เอส อะค่ะมันทำให้ร้านเราอะทำงานง่ายขึ้นเป็นระบบช่วยสต็อกสินค้าด้วยค่ะมันจำเป็นนะมันง่ายต่อการคิดต้นทุนแล้วก็กำไรมันสามารถรู้เลยอะว่าวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ต้นทุนเราใช้ไปเท่าไหร่ก็คือจบบัญชีรายวันได้เลยทางแมคโครนอกจากมีการมาวางระบบในสินค้าเราแล้วทางแมคโครก็มีการส่งสินค้าถึงที่ด้วยค่ะการสั่งสินค้าแล้วก็สั่งทางแอปของแมคโครทางแมคโครค่ะก็จะส่งสินค้าถึงที่เลยค่ะสะดวกขึ้นค่ะคือเราไม่ต้องไปที่แมคโครไม่ต้องไปเลือกสินค้าเองไม่ต้องเสียเวลา เอาจริงๆอะพี่รักการขายร้านพี่อะถือคติอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าพี่ไปได้ลูกค้าก็ไปได้พี่อยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้กำไรนิดเดียวแต่ว่าเราอยู่กันนานๆดีกว่าพี่โอเคมากสองเดือนพี่ถือว่าพี่ประสบความสำเร็จนะกับการเปิดร้านร้านอยู่อำเภอทับสแกค่ะจังหวัดประจวบสมาร์ทมิตรแท้โชห่วยรวยไปด้วยกันกับแมคโคร